แต่งตัวให้ผอมลง ห้า โล แล้วก็สูงขึ้น ห้า เซนด้วย ช่วง curve ไขมันของเราอะคือสาหัสสากรรจ์มากทุกคนทาดา เป็น shapewear ของ Up and Under นะคะสะโพกเราก็คือแบบเนียนกริบไร้รอยต่อนะคะ จะดูแบบสูงขึ้นดูแบบว่าตัวยาวขึ้นนะคะ เขาว่าเชื่อในความงามของผู้หญิงทุกไซส์ เป็นแบบ all size beauty ทำให้เรามี self love ที่แบบมันดีขึ้นด้วยทุกคน ใครที่ชอบใส่แขนปาดอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่ามันจะทำให้แขนเราอะดูยิ่งล่ำดูยิ่งใหญ่นะคะ ก็ควรเลี่ยงมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีtummy tuck extra นะ ก็คือเก็บเรียบทั้งพุงบนแล้วก็พุงล่าง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบีบีนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ how to แต่งตัวให้ผอมลง ห้า โล แล้วก็สูงขึ้น ห้า เซนด้วย มีทั้งหมด สิบ ลุคด้วยกันทั้งหมด สิบ สถานการณ์นะคะ ก็เรียกว่าใครดูคลิปนี้จบก็สามารถหยิบเอาแต่ละลุคแต่ละสถานการณ์ ไปใช้กับชีวิตประจำวันตัวเองได้เลย ใครที่คอมเมนต์มาใน ไอ จี Story ตอนที่บีบีเปิดเป็น คิว แอนด์ เอ นะ ก็มารอดูว่ามีลุคที่ตัวเองขอเข้ามาหรือเปล่า แต่จริงๆก็ทำมาค่อนข้างครบหมดเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยลุคที่บีบีรวบรวมมาก็คือจะมีตั้งแต่ชีวิตประจำวันไปทำงานแบบทางการมากๆ ไปทำงานแบบไปคาเฟ่แล้วก็มีไปงานแต่ง เออ แต่ยังไงให้ดูแบบเผลอๆอาจจะดูผอมลง สิบ โลด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็มีไปทะเลไปเที่ยวไปภูเขาอะไรประมาณนี้ และที่สำคัญมีลุคไปออกเดทด้วยนะคะ มีทั้งแบบเฮ้ยเดทแรก แล้วก็มีเดทแบบว่าฉันอยากจะดูเปรี้ยวซ่า แล้วก็ดูแมนแมนเท่ๆด้วย คลิปนี้บอกเลยว่ารวบรวมเทคนิคแล้วก็trick มาจุกๆนะ คือแชร์ละเอียดยิบว่าเฮ้ยเราเวลาเลือกเสื้อผ้า แบบสัดส่วนของเสื้อผ้า ตัวบนตัวล่างมันควรเป็นยังไง ใส่ยังไงให้ดูbalance item ไหนหยิบมา mix and match แล้วมันดูแบบแพงแล้วก็ดูดีนะคะ รวมถึงภาพโครงรวมของชุดด้วยว่ายังไงมันถึงจะได้silhouette ที่สวยนะคะ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นด้วย คลิปนี้เราจะเน้นโชว์ส่วนที่เรามั่นใจนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราไม่มั่นใจเดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยมาบอกด้วยทุกคน ก็ดูคลิปนี้จบอยากให้เพื่อนๆจะได้หยิบกันไปคนละลุคสองลุคในการแต่งตัวให้รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจสวย แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยว item ไหนที่เราสามารถหาลิงก์ได้จะใส่ไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลุคแรกกันเลย ลุคที่หนึ่งนะคะเป็น everyday casual look นะคะ ลุคนี้จะเป็นลุคที่แบบค่อนข้างสบายๆนะ เป็นลุคที่จะใส่ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะใส่ work from home ก็ให้feel แบบว่า เอ้ย มีความทำงานนิดนึง เพราะว่าเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ หรือใครจะใส่ไปกินข้าวกับเพื่อน หรือว่าไปคาเฟ่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนของเสื้อเนี่ยบีบีเลือกเป็นเสื้อที่มีความแบบว่า puff sleeve นิดนึง แล้วก็ผ้ามันจะเป็นผ้าที่มี texture นะคะ ด้วยความที่มันมี texture มันก็เลยทำให้เหมือนมัน มันไม่ได้เรียบจะไม่ได้เห็นแบบพวกไขมันตามตัวเราชัดนะคะ แล้วก็ลายเนี่ยมันเป็นลายทางสีฟ้า เพราะฉะนั้นลายทางเล็กเนี่ยมันจะไม่ทำให้คนอ้วนอ่ะดูอ้วนไปกว่าเดิม ก็คือสามารถใส่ได้ แล้วก็ช่วงข้อมือหรือว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนกับพอดีพอดีนะ ช่วงแขนก็ไม่ได้รัด ช่วงพุงก็ไม่ได้รัดนะคะ ในส่วนของกางเกงหรือว่ากระเปงนะคะ อันเนี้ยคือมันจะดูเหมือนเป็น mini skirt แล้วก็สีเบจใส่ได้บ่อยๆ ใส่ยังไงก็ดูแพงทุกคน ได้ทุกสีผิวนะสำหรับเราแล้วว่าสีเบจเป็นสีที่ค่อนข้าง neutral เป็นกลางนะคะ แล้วก็มันจะมีผ่าจึ๊กๆขึ้นมานิดนึง ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ขาของคนที่สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ย อย่างข้าพเจ้าดูเรียวยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนของเอวหรือว่าตรงช่วงขอบขาเนี่ย ก็คือถ้าเราใส่แบบไม่รัดตึงอ่ะ มันจะช่วยมากๆ ให้เราดูแบบว่าเป็นคนที่เฮ้ยขามันดูมี space ดูแบบใส่แล้วกางเกงมันเหลือ ใครที่แบบชอบใส่กางเกงขาสั้นแบบพอดีกับน่องมากๆอ่ะ หรือพอดีกับต้นขาใหญ่ข้างบนมากๆ ก็ลองปรับให้เป็นแบบกางเกงที่มันมี space หน่อยนะ มันจะทำให้ดูรู้สึกไม่แน่น ไม่ตึง ไม่อ้วนเกินไปค่ะ เสื้อเชิ้ตนะคะ เวลาใส่ให้เราเปิดวีเยอะๆหน่อย มันจะทำให้คอมันดูยาวขึ้น แล้วก็ใครจะใส่แบบว่าสอดเสื้อเข้าไปในกางเกงนะคะ ทั้งสองข้างก็ได้ หรือว่าจะใส่แล้วก็ปล่อยอีกด้านหนึ่งออกมาก็ได้ คือเราอะทริคส่วนตัวนะ บางทีถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์อิ่มใช่ปะเราก็จะปล่อยออกมาข้างหนึ่ง ก็ทำให้พลางดูเหมือนแบบเออ ส่วนที่เป็นพุงอะมันเหลือแบบแค่ครึ่งเดียวอะทุกคน เออ แล้วก็กางเกงนะคะ ทุกคนอยากให้ลองใส่อันที่มันเป็นเอวสูงแบบสูงจริงๆนะ อันนี้ที่บีบีได้มาเป็นของซาร่านะ ก็คิดว่าในช็อปยังมีอยู่เพราะว่าเพิ่งสอยมาไม่นานมาก แล้วก็ช่วงเอวอย่าใส่รัดเกินไปให้มันปริ้นนะคะ ก็ให้พอดีพอดี ส่วนรองเท้าเราเลือกเป็นแตะสีเบจที่มันทำให้ดูแบบเรียวชะลูดไปกับเท้านะคะ ก็คือดูเป็นส่วนที่เท้าอะค่ะมันต่อกันนะ เราอะไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบสีดำหรืออะไรในถ้ามันไม่มีเสริมส้นนะ เพราะว่ามันจะดูทำให้ขาเราดูตัดและดูเตี้ยกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคของเรา กระเป๋ากับหมวกก็เลือกสีที่มัน matching กันนะคะ วันไหนแดดร้อนก็ใส่หมวกไปก็ทำให้ลุคมันดูมีอะไรมากขึ้น เป็น prop ที่เราคิดว่าใช้ได้ง่ายๆนะคะ แล้วอีกเรื่องพวก accessory พวกกระเป๋าหมวกรองเท้า ถ้าเลือกเป็นสีที่มันเป็นโทนเดียวกันอ่ะ มันจะทำให้แต่งตัวแล้วมันดูแบบว่าเออเราคิดมาแล้วประมาณนี้ ลุคสองนะคะ เป็น business casual look นะคะ ลุคนี้บีบีเลือกข้างในเป็นสายเดี่ยวที่ดูค่อนข้างมีผ้าที่คงตัวนิดนึงมี structure นะคะ แล้วก็สายเดี่ยวเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราอะดูไม่แบบทึบไม่ตันนะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราอ้วนเราต้องใส่แบบปิดๆหน่อย ก็ชอบไปใส่แบบเป็นเหมือนแบบสายใหญ่อะคือพอเป็นสายใหญ่แล้วมันไม่ค่อยรอดนะทุกคน เพราะว่ามันจะเหมือนแบบปั้งแล้วมันก็ดูแบบแขนก็แบบแน่นอะไรเงี้ย เราอะชอบใส่ใส่เป็นแบบสายเส้นเล็กๆมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้ ลุคโดยรวมอ่ะมันดูโปร่งแล้วก็ดูสบายกว่านะคะ ก็คือใส่ให้มันเห็นช่วงไหปลาร้านิดนึง คนเขาจะได้รู้ว่าอ้ายังพอมีกระดูกอยู่นะคะ ส่วนความยาวของเสื้อเนี่ยมีบีเลือกเป็นอันที่เป็น crop เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่กับกางเกงเอวสูงเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยสัดส่วนของช่วงขาเรามันยาวนะคะ กางเกงมีบีเลือกเป็นเอวสูง ตัวนี้จะเป็นขาที่แบบบานนิดนึงเป็นสีอ่อน แต่ว่าเอวสูงจริง แล้วก็เวลาใส่อะมันจะเก็บช่วงเอว ช่วงแบบว่าสะโพกได้ค่อนข้างดี เพราะผ้ายีนเนี่ยมันจะมีความแข็งนิดนึงทุกคน มันจะไม่ตามไขมันเราเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นลุคที่ถ้าใส่ไปแบบไม่ทางการมากโอเค แล้วก็คุมทับด้วย blazer ที่เป็น oversize นะคะ การใส่ blazer oversize อะมันจะช่วย balance ระหว่างช่วงบนกับช่วงกางเกงที่กางเกงอะมันดูเป็นชิ้นที่แบบค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ดูมีความน้ำหนักเยอะ แล้วก็ดูมีความบานออกนะคะ ข้างบนเราก็จะใส่เป็นอะไรที่ใหญ่ พอเราใส่ blazer ใหญ่เปิดไปข้างใน เอ้าทำไมเหลือตัวนิดเดียวอ่ะเหมือนจะผอมอะไรเงี้ยทุกคน ส่วนรองเท้านะคะ เราเลือกเป็นแบบส้นที่มันมีความเป็นเตารีดหรือว่า platform heel นะคะ อันเนี้ยมันจะช่วยเสริมให้ข้างในเราดูสูงขึ้นหมายถึงช่วงขาเราอะแล้วมันก็แอบเข้าไปในกางเกงได้ด้วยเพราะกางเกงมันเป็นทรงที่แบบบานออกนิดนึง ตัวนี้ก็คือดีเพราะว่ามันอะไม่ไม่บังตรงหน้าขาเราก็คือดูโปร่งแล้วก็ยังดูแบบเพรียวนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมความสูง และที่สำคัญเดินเยอะบนส้นแบบนี้มันจะไม่ค่อยเมื่อยนะ ใครที่ต้องไปทำงานแล้วแบบเออต้องเดินเยอะหรืออะไรแบบเนี้ย หรือไปนั่งทำงานคาเฟ่แล้วต้องขึ้นรถไฟฟ้า ก็อาจจะต้องแบบเดินเยอะเหมือนกัน ก็คือใส่ลุคประมาณนี้ได้เลย ส่วนกระเป๋าก็จิ้มสีจากตัว blazer นะ แล้วก็แบบเอาเป็นโทนเดียวๆกันมา แล้วก็ match เป็นเคลลี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีลาเต้คาราเมล จบลุคค่ะ ลุคสามนะคะ เป็น business formal นะ ลุคนี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความทางการ แล้วก็มีความเน้นเซ็กซี่นิดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดรสเข้ารูป แล้วก็ช่วงคอเนี่ยเขาจะเป็น square neck นะคะ ซึ่งช่วยเปิดทำให้เราอะดูไม่ตัน แต่ก็ยังให้ความเป็นทางการอยู่ ตัวนี้บอกเลยว่าเน้นส่วนโค้งส่วนเว้าของผู้หญิงมาก ๆ เลยนะทุกคนสำหรับเบบีนะคะลุคนี้ก็เรียกว่าเฮ้ยมันแบบว่าเป็นลุคที่เข้ารูปเป็นชุดที่แบบถึงสีเข้มแต่เราก็เอาไม่อยู่แล้วเราก็ขี้เกียจเขมวด้วย เราก็เลยใส่อันนี้ทาดา เป็น shapewear ของ Up and Under นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น power sculpting นะคะ ก็คือมันอะจะช่วยปั้นช่วยตบหุ่นให้เรามันแบบเข้าที่นะ เขามี สอง แบบด้วยกันแบบนี้ก็คือเป็น high waist short นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งติ้งอันนี้นะคะ เป็น high waist brief นะ อันนี้จะมีความเว้าช่วงขามากกว่าเหมาะกับพวกคนที่ชอบใส่อะไรแบบเป็น mini skirt หรือเป็นแบบผ่าสูง อันนี้ก็โอเคมากเลย จุดเด่นของ High Waist Short นะเขาจะเป็นขาสั้นเอวสูง แล้วก็มี Ultra Refining ซึ่งจะช่วยเก็บช่วงต้นขาเราสะโพกเราก็คือแบบเนียนกริบไร้รอยต่อนะคะ ก้นเอาอยู่หน้าท้องบนหน้าท้องล่างก็คือเอาอยู่มากๆ ช่วง curve ไขมันของเราอะคือ สาหัสสากรรจ์มากทุกคน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันช่วยเก็บทั้งด้านข้างแล้วก็ทางด้านหน้านะคะ ก็ curve ไขมันคือเนียนกริบตัวนี้คือเหมาะกับการที่เราจะใส่ชุดที่มันเข้ารูปมากๆไปงานแล้วไม่ได้ผ่าสูงนะบีบีเชียร์มาก ส่วนเดรสที่เราเลือกมาที่เป็นลุคทางการวันนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็น square neck นะ มันจะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยเปิดแต่ไม่โป๊เพราะว่ามันไม่เว้าลงอ่ะเออ มันจะมีความเซ็กซี่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ความยาวของเดรสอะมันจะเป็นความยาวที่เราชอบนะ คือมันเป็น midi ที่เกือบๆจะ maxi ละ คือมันปิดช่วงน่องที่ใหญ่ที่สุดของเราไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โชว์ข้อเท้าของเราเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของขาเรานะ ส่วนข้อมือก็เหมือนกัน คือมันจะแบบชะลูดปื๊ดมาแล้วก็หยุดแบบให้เห็นว่าเออข้อมือก็เล็กนิดเดียว น่าทะนุถนอมมาก เราชอบเดรสนี้มาก มันเป็นอะไรที่แบบใส่แล้วแบบผอม มีคนชมทุกครั้งที่ใส่เลย blazer ตัวนอกนะบีบีเลือกเป็นแบบ crop นะคะ การที่เราเลือกแบบ crop ไม่เลือกตัวยาว เพราะว่าเราอยากให้มองจากด้านข้างอะเรายังเห็นช่วงขาเราค่อนข้างยาวอยู่ เราก็เลยเลือกแบบ crop มา แล้วผ้าของมันก็จะเป็นผ้าที่แบบมีความเป็นทรง มีความแข็งนิดนึง มันจะไม่ได้แบบไปตามแบบไขมันบนร่างกายเราอะคือข้างในมันรัดและข้างนอกก็ควรจะใส่อะไรที่มันดู contrast ดูแบบแตกต่างให้มันดูแบบหลวมๆนิดนึงนะคะ ส่วนทรงหรือว่าอะไรเนี่ยบีบีว่าเพื่อนๆลองเลือกดูให้เหมาะกับสัดส่วนของตัวเอง เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเวลาใส่แบบสั้นนิดนึงอะข้างล่างเวลาเป็นเดรสยาวมันจะดูสวยกว่า เราใส่คลุมด้วยแบบ blazer ตัวยาวนะคะ แล้วก็ทำให้ดูขายาวด้วย blazer ที่เป็นทรงอะมันจะให้ความรู้สึกแบบทางการนิดนึง แล้วก็ช่วยเบรกความรู้สึกรัดมากๆของชุดที่ดูเซ็กซี่ข้างในด้วยก็คือเป็นการ balance ในลุคของเรานั่นเองค่ะ ส้นสูงนะคะสำหรับลุคนี้ด้วยความทางการมากเราเลยเลือกเป็นส้นสูงหัวแหลมสีดำนะ อันนี้มันจะให้ความรู้สึกเฮ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความที่เป็นหัวแหลมก็ทำให้เท้าดูเรียวยาวด้วย แล้วความสูงก็คือ สี่ นิ้วไปเลยแม่ก็คือต้องสูงต้องดูเพรียวแล้วนะคะ ส่วนสายรัดบนส้นสูงเนี่ยเป็นอะไรที่อยากเน้นย้ำทุกคนมากว่าอย่าเลือกเป็นเส้นใหญ่นะ เพราะว่าคนที่น่องใหญ่เวลาเราเลือกสายรัดบนส้นสูง หรือว่ารองเท้าเป็นเส้นใหญ่มันจะทำให้ขาเรามันดูตัด แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันบังไปอ่ะมันก็เหมือนแบบมันดูขาดตอนมันดูขาดช่วงอ่ะเออเราก็เลยเลือกเป็นส้นสูงหัวแหลมที่เส้นสายมันจะมีความบางๆนะคะ ดูแบบเออเซ็กซี่ดูแบบว่าน่ารักดูน่าทะนุถนอมมากกว่าที่จะเป็นเส้นใหญ่ปังๆค่ะ กระเป๋าลุคนี้นะคะ เราเลือกเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างมี structure นะคะ แข็งอยู่ทรงแล้วก็ใบใหญ่ ใบนี้เนี่ยก็คือสามารถใส่พวกแล็ปท็อปได้ สิบห้าสิบหก นิ้วเลยนะ แล้วก็เวลาเทียบกับตัวเราแล้วอ่ะ มันจะทำให้ตัวเราอ่ะดูเล็กลงทุกคน เพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่มาก พอเทียบกับตัวเราตัวเราจิตเดียวเองอะไรเงี้ยสำหรับลุคนี้นะคะ กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าทรงย้วยๆทรงถุงผ้าควรเลี่ยงนะ เพราะว่ามันจะทำร้ายลุคนี้มากทำให้แบบว่าดูไม่ค่อยทางการ แล้วก็พอมันย้วยๆอะคือเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันอ้วนอะมันไม่เหมาะกับการเอามาใส่กับเดรสที่ดูเข้ารูปนะคะลุคสี่นะคะ everyday workwear ของเรานะคะ เราเลือกเป็น all black look นะคะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงเอวสูงที่ขามันจะบานตรงปลายนิดหนึ่งผ้ามีความทิ้งนะคะ ใครที่รู้สึกว่าใส่กางเกงผ้าแล้วโอ้ยไขมันมันปริ้นมันออกนะคะบีบีก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย Up and Under นะคะ High Waist Short นะคะ ตัวเนี้ยบีบีใส่ข้างในด้วยมันจะทำให้เวลารูดซิปหรือว่าอะไรสะดวกขึ้น มันเก็บช่วงสะโพกช่วงหน้าท้องอะคือเราไม่ต้องแบบบางทีลืมเขมวแล้วมันโป๊ะไง มันเห็นออกมาว่าแบบเออพุงมันแบบบรึดออกมาหรือว่าตรงสะโพกที่เขมวไม่ได้เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นกระดึกกระดึกก็ใส่แล้วมันดูไม่สวยนะคะ การที่เราไม่ใส่กางเกงรัดขาเกินไปอะแบบมีไซส์ที่มันพอดีกับสรีระเราอะมันจะทำให้เราอะดูดีมากกว่าการไปใส่รัดๆนะคะ แล้วก็เสื้อบีบีใส่เป็นเสื้อคอวีแล้วก็ถ้าใครวีลึกขนาดนี้ไม่ได้ก็ใส่แบบว่าเปิดนิดเดียวก็ได้ แต่ว่าให้มันเป็นวีมันจะได้รู้สึกว่าเออเราดูแบบช่วงเนี้ยดูเรียวดูยาวมากขึ้น เทคนิคอีกอันที่ทำให้เราดูสูงนะก็คือการที่เราใส่สีเดียวกันทั้งตัว เพื่อนๆอาจจะไปลองสีขาวหรือสีกรมท่าหรือสีอื่นๆก็ได้ พอมันดูต่อเนื่องกันอะทั้งตัวมันก็จะดูแบบสูงขึ้นดูแบบว่าตัวยาวขึ้นนะคะ เราอะใส่เป็นเสื้อสอดเข้าไปในกางเกงใช่ปะคือมันจะได้เห็นช่วงตัวประมาณนี้ แล้วก็ข้างล่างเป็นช่วงขาที่แบบต่อเนื่องแล้วก็ยาวนะคะ เราทำให้ลุคมันดูมีอะไรมากขึ้นในการเอาเข็มขัดมาใส่นะ ซึ่งเข็มขัดเราแนะนำว่าเป็นสีเดียวกับชุดดีกว่า ให้มันมีแค่ตรงที่เป็นหัวเข็มขัดอะที่เด่นออกมา เพราะว่าถ้าเราเอาเป็นแบบสีตัดมาเลยอะตัวเรามันจะดูขาดครึ่งตอนอะทุกคน เราก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ อีกหนึ่งเรื่องในการเลือกเข็มขัดนะ เราอะไม่ควรเลือกเข็มขัดที่มีความหนาแบบนี้ เพราะว่ามันจะแบบเหมือนทำให้ดูหนาแน่นอะทุกคน ควรจะเลือกเส้นที่แบบว่าประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดห้า เซนอันนี้คือความกว้างของสายเข็มขัดที่เราคิดว่าใส่แล้วกำลังสวยกำลังพอดีนะคะ อีกหนึ่งเรื่องของแขนเสื้อคือถ้าใครอ่ะเป็นคนแขนใหญ่แบบเราแล้วอยากแบบพรางแขน ควรเลือกระยะความยาวของแขนเสื้อให้มันลงมาใกล้ข้อศอกนะคะ คือปิดช่วงที่แบบใหญ่ไปแล้ว แล้วก็ดูเหมือนเป็นสัดส่วนที่ดูยาวนะคะ ใครที่ชอบใส่แขนปาดอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่ามันจะทำให้แขนเราอะดูยิ่งล่ำดูยิ่งใหญ่นะคะ ก็ควรเลี่ยงมากๆค่ะ รองเท้าลุคนี้บีบีเลือกเป็นสีเบจนะคะ ส้นสูงสีเบจเพราะว่ามันก็จะทำให้ดูกลืนกับเท้านะคะ แล้วก็แอบอยู่ในกางเกงด้วยเช่นเคย ก็ทำให้ลุคเราภาพรวมดูสูงขึ้นจ้า ลุคห้านะคะ first date นะ อันนี้เราเลือกเป็นกระโปรงแม็กซี่ มันมีความยาวแต่ก็มีการผ่าขึ้นมาสูงระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะให้ความมีความเป็นผู้หญิง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่แบบตะโกนจนเกินไปเนาะ มันเป็นเดทแรกเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้จักฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นแต่งตัวแบบให้พอดีแล้วก็ไม่โป๊จนเกินไป นี่คือสิ่งที่เราคิดนะ ด้วยความเป็นกระโปรงผ้าแล้วตัวนี้เอวก็ค่อนข้างเล็กมากด้วยนะคะบีบีก็จะใส่ทาดา Up and Under High Waist Brief นะคะ ตัวเนี้ยคือถึงจะผ่าสูงอ่ะมันก็จะไม่เห็นอันเนี้ยแลบออกมาเพราะว่ามันมีความขาเว้านะคะ แล้วก็ใส่ค่อนข้างสบายด้วยเนี่ยด้านหลังก็คือใส่สบายมาก ตัวนี้ก็จะช่วยเก็บให้ตรงแบบช่วงสะโพกเราดูสวย แล้วก็เวลารูดซิปก็รูดง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงพุงก็ไม่ต้องคอยเขมวด้วย ถ้าเราไปกินข้าวเยอะตอนเดทอะไรเงี้ยนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะไปใส่กับกระโปรงผ่าสูง กระโปรงสั้น mini skirt mini dress ก็คือเรียกว่าได้ทุกโอกาสมันแบบง่ายมากๆสำหรับตัวนี้ในการ match นะคะแล้วก็ เช่นเคยช่วงก้นเขาก็คือแบบว่าไร้รอยต่อไร้ตะเข็บคือเวลาใส่ออกมามันจะไม่เห็นเป็นเหมือนรอยกางเกงข้างในอะเออเรียกว่าก็คือสวยนะ เก็บพุงคือแน่นมาก หมายถึงว่าแนบมากแม่ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเส้น structure ตรงนี้ที่ช่วยแบบพยุงทรงให้เราดูทรวดทรงสวยขึ้นนะ กระโปรงนะบีบีก็เลือกเป็นเอวสูงเช่นเคย เพราะว่ามันจะทำให้ขาเราดูยาวกว่านะคะ top เนี่ยเราเลือกเป็น white oversize shirt เสื้อสีขาวผู้หญิงใส่ยังไงก็รอด แบบมันดูน่ารักน่าทะนุถนอม แล้วก็เปิดวีเยอะหน่อย การใส่เชิ้ตแบบนี้ไปอ่ะมันเราเลือกได้ไง แบบจะปลดกี่เม็ดคิดออกว่าแบบอยากวีลึกอยากแบบว่าประมาณนี้หรือว่าอยากเยอะหน่อย แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าพอมันวีอ่ะมันดูแพง มันดูพอระหงมากกว่านะ เราก็จะเลือกเปิดวีลึกหน่อย แล้วก็แขนเสื้อจะถกขึ้นหรือจะแบบคือไม่ต้องติดกระดุมก็ได้ให้มันดูลุคสบายๆไม่ทางการมากนะคะ ส่วนส้นสูงเราเลือกเป็นแบบที่เป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆ เป็น glitter อันเนี้ยรู้สึกว่าใส่ทุกครั้งรู้สึกเท้าเรียว แล้วก็รู้สึกมันมีอะไร มันมีแบบว่าวิงวิงที่เท้านิดนึง แล้วก็ช่วยเสริมความสูงได้ อันเนี้ยน่าจะประมาณ สองจุดห้า นิ้วก็คือยังเป็นส้นที่ใส่แล้วก็เดินสบายนะ ไม่ทรมานในเดทค่ะ กระเป๋าวีเลือกเป็นสีแบบว่ามีความ camel มีความแบบว่าน้ำตาลอมเหลืองดูสบายๆ แล้วก็ดูแบบว่าเป็นกันเองนะคะทำให้ลุคมันดูอบอุ่นขึ้น ใบนี้เนี่ยเราก็ถือเป็นคลัชก็ทำให้ได้ลุคที่แบบดูเก๋ดูแบบเติมเต็มลุคที่มันเรียบๆทั้งกระโปรงทั้งเสื้อนะ ก็เป็นประมาณนี้ส่วนใครที่แบบกินข้าวอิ่มแล้ว แล้วแบบเฮ้ยขี้เกียจเขมวพุงก็ถือแบบว่าบางๆพุงนิดนึงก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะลุคที่หกนะคะ casual date นะลุคนี้บีบีเลือกเป็นชุด mini skirt เรียกว่าเข้ารูปมากๆ แล้วก็จุดเด่นของเดรสตัวนี้เลย มันสามารถปรับความยาวสั้นยาวได้ คือมันสามารถลูดข้างๆขึ้นลงได้สมมติเฮ้ยไม่มั่นใจอยากให้รู้สึกยาวขึ้นก็คือสามารถแก้โบแล้วก็แบบเหมือนดึงลงมาปรับเองได้เลยนะคะ ด้วยความเป็นชุดที่ค่อนข้างเข้ารูปเราก็ต้องหาตัวช่วยใช่ไหม คนดีคนเดิม Up and Under นะคะ High Waist Brief นะคะ ตัวเนี้ยก็คือมันดีเพราะว่าถึงกระโปรงมันจะค่อนข้างสั้นอ่ะ มันเว้าสูงมันก็จะไม่เห็นแล้วก็ตัวนี้เก็บหน้าท้องดีมาก ด้วยความที่เดรสมันเข้ารูปมากอะทุกคน บางทีลืมเขมวมันก็จะเห็นเป็นแบบก้อนไขมันออกมานิดนึง ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเก็บหน้าท้อง แล้วก็สะโพกด้านข้างตัวเนี้ยก็คือเขาก็เก็บให้ด้วยนะคะ ตัวเนี้ยคือที่เขาเก็บพุงได้ดีเพราะว่าเขามี tummy tuck extra นะ ก็คือเก็บเรียบทั้งพุงบนแล้วก็พุงล่าง ส่วนความยืดหยุ่นก็คือดีมาก อันเนี้ยมันเป็น power mesh ก็คือมันมีความยืดหยุ่นใส่สบาย แล้วก็เรารู้สึกว่าใส่ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ เพราะว่าบีบีอะเอาลองใส่มาสักพักแล้วถึงกล้ามาป้ายยาเพื่อนๆนะคะ ปิดท้ายลุคนี้ให้มันดูมีความแบบเท่ มีความแมนขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่ดูโป๊เกินไปด้วย oversize blazer นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นลายแบบสกอตสกอตหน่อยก็จะมีความเท่หน่อยนะ คือใน ไอ จี อะมีคนขอมาว่าอยากได้ลุคที่มีความเท่ๆแมนๆ แล้วก็แอบเปรี้ยวนิดนึงนะคะบีบีก็เลย finish ลุคนี้ด้วย oversize blazer นะ ส่วนกระเป๋าก็เลือกเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ดูดมาจาก blazer อีกทีทำให้ลุคมันดูแบบว่าเออกลมกล่อมแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ รองเท้าเราเลือกเป็น New Balance ซึ่ง New Balance คู่เนี้ยใส่เดินสบายมาก แล้วก็เขามีความเสริมความสูงนิดนึงทำให้เวลาใส่แล้วขามันดูแบบเรียวมันดูยาวมากขึ้น ลุคนี้ก็ประมาณนี้เลยไปแต่งตามกันได้เลยนะจ๊ะ ลุคเจ็ดกันแล้ว อันนี้เป็น formal dress นะคะ เป็นเดรสสำหรับใส่ไปงานแต่งไปงานที่มีความทางการหน่อย เราเลือกเดรสอันนี้มาเป็นสีอ่อนก็จริง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย สีอ่อนคนอวบจะรอดหรอ ที่บีบีเลือกมาคือชุดมันจะมีความเป็น texture เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบว่าเหมือนเป็นผ้าที่เป็นแบบผ้าสตินหรืออะไรเงี้ยที่จะเห็นร่องไขมันชัดๆนะ คือถ้าใครอวบอ้วนและรู้สึกอยากใส่ชุดเข้ารูปลองหาชุดที่ผ้าเนี่ยมันมีความเป็น texture นิดหนึ่งมันก็จะใส่รอดนะคะ ส่วนใครไม่มั่นใจก็ให้ใส่ up and under นะคะสำหรับลุคนี้บีบีเลือกเป็น up and under ที่เป็น high waist short นะคะ อันเนี้ยมันก็คือไม่มีความผ่าสูงใดๆของชุดนี้ แต่เราอะอยากเก็บให้มันเป๊ะทุกอนู ไม่ว่าจะเป็นช่วงสะโพก ช่วงหน้าท้อง ช่วงต้นขาอวบของเรานะ มันก็จะใส่แล้วดูแบบมันเข้าไปเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะอ้อเดรสเข้ารูปอะเรารู้สึกว่าไม่ควรใส่ที่ปิดทึบขึ้นไปถึงข้างบนนะบีบีเลยเลือกทรงที่มันเป็นเปิดไหล่ คือไหล่คือส่วนที่ฉันรู้สึกว่าเล็กที่สุดในแบบว่าตรงนี้ของฉันคิดออกไหมก็เลยต้องเปิดโชว์เขานิดนึง แล้วมันก็จะทำให้เราแบบดูไม่ตัน แล้วก็ได้แบบเผยผิว ดูแลผิวดีๆก็มาเผยผิวนิดนึงนะคะ แล้วใครอยากผอมไปกว่านี้อีกก็คือให้เนี่ยไป shading ไหปลาร้านะคะ แล้วก็เพิ่มไฮไลท์เพิ่มเฉดเข้าไป เวลาทำก็อย่าทำเยอะเกินไปเดี๋ยวมันโป๊ะทุกคนเอาให้มันพอดูแบบว่ามีกระดูกนะคะ จะได้ดูผอมลงมากไปอีกค่ะ ลุคนี้เราเอารองเท้ามาให้สอง option ด้วยกัน option ที่หนึ่งเป็นสีดำนะคะ ก็คือเป็นหัวแหลมสีดำให้ความรู้สึกว่าเท่ๆนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยชุดมันมีความหวานมากๆแล้ว การใส่รองเท้าที่มันดูสีตัดไปเลย แล้วก็ match กับกระเป๋า Chanel สีดำมันก็ทำให้ลุคมันดูเออมีอะไรมากขึ้นดูเท่มากขึ้น ส่วนมากบีบีจะชอบ match รองเท้ากับกระเป๋าเป็นสีเดียวกันนะ เพราะมันดูแบบเสร็จแล้วก็จบ แล้วก็เป็น trick ที่แบบเออใช้ได้ง่ายๆนะคะ คู่นี้ไม่ต้องพูดมากนะ คือมันเป็นหัวแหลมสีดำแล้วก็ทำให้ดูสูงอยู่แล้ว บวกกับชุดที่เข้ารูปมากๆ เห็นส่วนโค้งส่วนเว้ามากๆ ก็จะดูยิ่งผอมไปอีก ส่วน option รองเท้าที่สองนะก็คือเป็น option รองเท้าที่เป็นเหมือนเส้นสายที่เป็นลายแบบกากเพชรกากเพชรหน่อย ก็คือเผยผิวเผยเท้าแล้วก็ดูขาดูยาวขึ้นนะคะ กระเป๋าเราก็ต้องเอามา match กันก็เป็นกระเป๋า glitter อะไรประมาณนี้เลยลุคนี้ ลุคแปดลุคเพื่อนเจ้าสาวเป็นชุดที่เราอ่ะหยิบไปใส่ในงานแต่งมาแล้วแบบหลายรอบมากนะ มันจะเป็นชุดพลิ้วๆสีชมพูนะคะ แขนใหญ่ใส่รอด ขาใหญ่ใส่รอด แล้วคอก็คือดูยาวดูระหงด้วยนะ แขนเขาจะเป็นแขน butterfly เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเหมือนบานออกไม่ได้รัดช่วงแขนเกินไป แล้วก็ช่วยพรางแขนเราได้ดีนะคะ แล้วความยาวของแขนมันก็อยู่ประมาณข้อศอก แล้วเสื้อเนี่ยคือคอเขาจะค่อนข้างวีลึกนะ อันเนี้ยก็คือช่วยทำให้คอดูยาวขึ้นมากๆ และความยาวกระโปรงก็คือ maxi สุดค่ะ ก็คือยาวไปเลยผ่าสูงมากด้วย ก็คือเรียกว่าโชว์ช่วงขาเราในช่วงที่แบบเราเดินมันก็จะเห็นขาเราออกมาประมาณเนี้ย มันก็คือเหมือนแบบมีชายกระโปรงช่วยบังขาใหญ่เรา แต่ว่าก็ดูเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้แบบปิดมิดชิดเกินไป ก็ดูมีความเซ็กซี่และมีความ soft ๆนะคะ ผ้าของชุดนี้มันจะมีความเป็น texture texture หน่อย มันจะเหมือนมีแบบปุยนุ่นจุดๆๆๆๆอยู่รอบชุดเลยนะคะทำให้ชุดมันดูมีอะไรมี texture แล้วก็ช่วยพรางไขมันได้ดีด้วยสำหรับลุคนี้นะบีบี match กับ Up and Under ที่เป็น High Waist Brief นะคะ ด้วยความที่เขาผ่าสูงเนี่ย เราก็เอาอะไรที่มันแบบว่าเออเก็บขึ้นไปเลยชัวร์ๆว่าลุกนั่งแล้วมันไม่เห็นนะคะ สิ่งที่ชอบมากของ Up and Under ทุกรุ่นเลยคือมันมี anti rolling อะทุกคนคือมันจะไม่เหมือนกับม้วนขึ้นมา เราเคยใส่ shapewear ของแบบหลายยี่ห้อแล้ว แล้วมันก็คือเสียบุคลิกเพราะเราต้องมานั่งแบบเหมือนดึง shapewear ไม่ให้มันแบบม้วนไม่ให้มันพับนะ อันนี้ก็คือลุกนั่งสบายยืดหยุ่นดี แล้วก็ใส่ไปแบบเวลาเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ต้องลุกขึ้นลุกลงลุกขึ้นลงคิดออกปะเพราะว่าเราต้องหยิบของช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเรียกว่าเป๊ะไม่เสียบุคลิก แล้วก็ได้ช่วยเพื่อนแบบสบายใจด้วยค่ะ รองเท้านะคะเลือกเป็นตัวที่เป็น glitter heel นะคะ ก็คือเป็นเส้นๆ แล้วก็ใส่ไปงานกลางคืนก็จะมีความวาวๆวับๆนะคะ กระเป๋า match ให้มันเข้ากันด้วย ก็คือเป็นแบบกระเป๋าวาวๆวับๆคู่นี้เดินเยอะก็คือไม่ไม่ตาย ไม่บง ไม่ยม ไม่อะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันอะไม่ได้สูงมาก เราคิดว่ารองเท้านอกจากจะสวยแล้วมันต้องใส่สบายด้วยนะทุกคนสำคัญมาก เพราะว่าเราอะจะไปทรมานในงานเพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกแล้วก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนเต็มที่นะคะ ลุคที่ เก้า นะคะ Minimal Resort นะ ก็คือชุดนี้แหละที่ใส่อยู่นะคะ คือข้างในบีบีจะใส่เป็นสายเดี่ยวที่อ่ะเส้นมันก็จะมีความบางนะคะ แล้วก็มี texture ช่วงนี้ทำให้ลุคมันดูมีความ craft ดูมีความแบบว่าสบายๆ ดูมีความแบบไปทะเล มีความรีสอร์ทนะคะ ส่วนกางเกงข้างล่างเราใส่เป็นกางเกงผ้าทิ้งๆ ซึ่งเราอ่ะก็ยังใส่ Up and Under ตัวที่เป็น High Waist Brief อยู่ เพราะว่ามันอ่ะค่อนข้างเป็นกางเกงที่ทิ้งตัวมาก มันตามไขมันการใส่อันเนี้ยก็คือเรียกว่าทำให้เรามั่นใจขึ้นแล้วมันก็รอดนะ แล้วก็ช่วงหน้าท้องข้างบนแบบบนมากๆเนี่ยสามารถโชว์นิดนึงได้ทำให้เรารู้สึกว่าเออลุคมันโปร่งขึ้นนิดนึง ถ้าเกิดใส่แล้วติดกันไปเลยไม่เห็นเนื้อ มันจะดูแบบตันมากกว่านะทุกคน เพิ่มความน่ารักก็คือตรงคอของเสื้อสายเดี่ยวมันจะเป็นแบบว่าเป็น sweetheart neck นะคะ อันเนี้ยก็คือมันจะมีความโค้งนิดนึงดูมีความเป็นผู้หญิงดูมีความเป็น feminine แล้วก็ทำให้เราตรงเนี้ยช่วงนี้ดูยาวขึ้นด้วย ส่วนเสื้อด้านนอกเราใช้เป็น Uniqlo อันนี้จะเป็นเสื้อแบบถักๆหน่อยนะคะ มีความแบบไปทะเล มีความ summer แล้วก็เวลาใส่เนี่ยเป็นเสื้อคลุมเตยาวมันจะทำให้ตัวเราอะเหมือนตรงกลางมันเหลือนิดเดียว ก็คือคลุมยาวๆลงมาเลย บวกกับกางเกงที่มันเป็นทรงทิ้งๆปล่อยๆนะคะ มันก็จะดูแบบสูงขึ้นเลยทุกคน รองเท้าเราก็เอาเป็นแตะ หกสิบเก้า บาทคู่รักของเรานะคะ เป็นแตะสีเบจที่สีถูกต้องใส่สบายลงน้ำได้ เปียกแล้วไม่เหม็นอับชื้นนะ คู่นี้คือป้ายยาทุกคนอยากให้ไปลองกันมาก ก็คือสีเบจเนี่ยมันจะกลมกลืนไปกับเท้าอยู่แล้ว แล้วมันก็ทำให้ใส่แล้วดูแบบเออเหมือนชะลูดแล้วก็รวมกับทั้งลุคที่มันเป็นสีแบบครีมครีมเบจเบจอะมันจะดูไปด้วยกันแล้วตัวยาวขึ้นนะคะ กระเป๋าบี finish ลุคนี้ด้วย Daily Tote ของ เอสตา นะ มันจะให้ลุคที่ casual สบายๆ มีสีน้ำตาลนิดๆเข้ามากับผ้า canvas ที่ให้รู้สึก relax มีความแบบเอ้ยไปรีสอร์ทแล้วก็ใบใหญ่มันจะสามารถใส่พวกหมวกใส่ของจุกจิกที่เราจะเอาไปที่ beach ได้ด้วย ลุคที่สิบ ลุคสุดท้ายแล้วอันนี้เป็น Mountain Retreat นะคะ คือเป็นลุคที่มีความแบบเอ้ยไปป่าไปเขาแต่เป็นรีสอร์ทดีๆอะไรเงี้ยชมหมอกในชุดเดรสอะไรเงี้ยทุกคน ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่ผ้ามี texture อย่างที่บอกเราเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มันมีแบบว่า texture นิดนึง เพราะมันจะช่วยทำให้ลุคมันดูมีอะไรมากขึ้นถึงจะเป็นสีพื้นนะคะ ลุคนี้ก็คือเสื้อเนี่ยมันจะเป็นสายเดี่ยวเส้นใหญ่ แต่ว่าทำไมอันนี้ถึงใส่ได้ใส่รอดนะคะ เพราะว่าโครงภาพหลักของชุดเนี่ยมันค่อนข้างข้างบนเล็กแล้วก็ปลายบานออกนะคะ ใส่แล้วทำให้ดูสูงขึ้น เพราะว่าเป็นชุดยาวต่อกันทั้งตัว แล้วด้านบนเนี่ยมันเป็นเส้นใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันเปิดช่วงนี้เยอะมากทำให้แบบแขนก็ดูยาว หลังก็เปิดทำให้ดูแบบว่ามันไม่ตันนะทุกคนเลยเป็นสิ่งที่บีบีคิดว่ามันต้องดูให้เหมาะด้วยว่าเราเลือกเส้นสายเดี่ยวใหญ่แค่ไหนเหมาะกับลุคหรือว่าโครงภาพรวมของชุดประมาณไหนนะคะ ชุดเนี่ยค่อนข้างยาวกว่าตัวเราไปนิดนึง เราก็เลยใส่ข้างในเป็นรองเท้าแตะที่มีแพลตฟอร์ม มีความสูง มีความเสริมส้นนะทำให้ได้ความรู้สึกแบบสบาย แต่ก็แบบเออ มันก็ยังดูดีดูมีอะไรนะคะ กระเป๋าก็ใช้สีอบอุ่นอบอุ่นนะคะ เพราะว่าเราต้อง keep look ความแบบ เฮ้ย มันดูมีความมินิมอลแล้วก็ผ่อนคลายนะ ก็จะเป็น เอสตา เคลลี่ สีลาเต้คาราเมลแบบนี้เลย จบกันไปแล้วสำหรับ สิบ ลุคที่เราตั้งใจรวบรวม detail ของแต่ละชุดมาฝากนะว่า เฮ้ย จุดไหน จุดไหนสำคัญที่ทำให้ลุคหรือว่าเนื้อผ้าแบบไหนเนี่ย มันทำให้ใส่แล้วดูผอมแล้วดูเพรียวนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้กันไปสักลุคสองลุคลองเอาไปแต่งตามกันนะคะ ส่วนใครนะคะอยากใส่เสื้อผ้ามั่นใจขึ้นนะ ก็อย่าลืมไปจัด Shapewear Tech นะคะ ของ Up and Under นะคะ ใส่แล้วก็คือปั้นหุ่นสวยได้ทันตาเรียกว่า power sculpting จริงๆ ก็คือปึ๊บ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 เลย แล้วก็สำหรับแคมเปญใหม่ของ Up and Under เป็นอะไรที่บีบีอินมากๆ เพราะว่าเขาอะเชื่อในความงามของผู้หญิงทุกไซส์เป็นแบบ all size beauty ใส่แล้วใส่สวยสุดทุกไซส์อะไรประมาณเนี้ยทุกคน ส่วนตัวนะเราเป็นคนที่เคยแบบว่ามีปัญหาไม่พอใจในหุ่นมาก แต่เรารู้สึกว่าเออ สำหรับรุ่นนี้สำหรับแคมเปญนี้เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์แล้วทำให้เรามี self love ที่แบบมันดีขึ้นด้วยทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็มั่นใจแล้วก็สามารถอยู่กับร่างกายนี้ได้แบบมีความสุข แต่งตัวได้สนุกขึ้นนะคะ เขาก็มีสำหรับ all size จริงๆ ตั้งแต่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สาว plus size ก็สามารถไปกดไปจัดได้ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างก็ไปกดกันคนละตัว สอง ตัว เอาให้ซัมเมอร์นี้คือแซบระเบิดไปเลยนะคะ สัดส่วนคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วน้ำหนักแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันสรีระมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนอยากให้ทุกคนอะแบบลองรักตัวเองแบบที่เป็นมากขึ้น แล้วก็ให้สวยทุกสถานการณ์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปตามกันใน ไอ จี ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายสำหรับใครที่อยากไปจัด Up and Under ตามนะคะ แล้วหุ่นสัดส่วนใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวบีบีขึ้นสัดส่วนไว้ให้นะ เราใส่ไซส์ M นะทุกคนสามารถไปตามตามกันได้เลย